อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ไม่ช่วยเขาดูทางเลย
ดูทาง โอ้โห
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ดูเนี่ยโพสต์โรงเรียน
ไหน
พี่เขาทำบายสี
อุ้ยสวยจังอ่ะ
สวยจังใช่ไหม
เจ็บเท้านิดนึง
โอ้ย ไม่ดูทางไง
อุ้ย
ฮะ
อันนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ
โห โอ้นี่ไง
เข้าไปดู เฮ้ย
ที่วิทยาลัยการอาชีพวิเชียรบุรี มีเขาทำอันเนี้ยแผนก
ทำอะไรอ่ะ
แผนกวิชาอาหารและโภชและโภชนาการ
แล้วเขามีอะไรอ่ะ
มีซาลาเปาไส้ไก่ย่างไงดู
จริงเหรอเราไม่เคยเห็นเลย
เออเออใช่ไหมน่าสนใจอ่ะอืมน่าสนใจมาก
มันจะเป็นยังไงอ่ะ น่าไปจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไปไหมล่ะ
อยากไปอยู่ ว่าแต่ จะไปยังไง
รู้จักผู้วิเศษปะ
ไม่รู้
นี่ไงถึงแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ
จะเข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลย
ตอนนี้ไหม
ตอนนี้แหละไป
ออกไป โหน่ากินจังเลย
ใช่ไหม โหโคตรน่ากินเลย
โอ้ พี่คะทำไมพี่ถึงเอาไก่ย่างมาทำเป็นไส้ซาลาเปาคะ
ไก่ย่างเป็นเอกลักษณ์ของคนอำเภอวิเชียรบุรี และเป็นอาหารยอดนิยม เนื่องจากเราเรียนภาษาขาอาหารและโภชนาการ จึงนำไก่ย่างวิเชียรบุรีมายกระดับเป็นซาลาเปาไส้ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ
พี่ครับผมขอชิมสักชิ้นได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
มันน่ากินมากเลยพี่ โอ้โห
เอานี้ก่อนอ่าเอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออ โทษทีโทษที
ไม่เป็นไร
กินเลยนะ
กินเลยไหม
ฮะ อืม อร่อยมาก
หืม โคตรอร่อย
ใช่ไหม
อืม
แป้งนุ่มมากร้อนๆเลยเนี่ย
อืมโคตรเหนียวโคตรนุ่ม ของดีอ่ะ
อร่อยมากพี่ขอบคุณครับ อันนี้คือ
เป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ ขอบคุณครับพี่
เอ้า
เห็นทำวันนี้มานานละ ไหนขอดูหน่อยสิ
เอาไปแบบนี้เลย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาก็แพ็กเกจซาลาเปาไส้ไก่ย่างไง
อ๋อ
แล้วออกแบบเองเลยนะ
เจ๋งอ่ะ
ใช่ไหม
ไหนลองเติมอันนี้ดู
เอาไหน
เติม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาช่วยทำเลยดิช่วยกันทำได้ไหม
ไม่ครับ ไม่มีปัญหาเนาะ
โอเคดีมาก เฮ้ยเสียดายฟุกไม่อยู่ อดกินเป็นเลยดิ เฮ้ย
อยากกินปะ
คืออะไรอ่ะ
ซาลาเปาไงแต่ไม่บอกนะไส้อะไรอ่ะ
กิน กินไหม
เอาเลย
จริงอ่ะ
เอ๊ะ
เอาเลยจริงอ่ะ ไม่กินจริงเหรอ
เอ๊ะกินก่อนเลย
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอไปเที่ยวเหรอ
ใช่เลยอ่ะ อร่อยมาก
ให้เดา
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
ดูต่อ
ไก่ย่าง ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เอ้ย ซื้อมาจากไหนเนี่ย
อยากกินด้วย ก็ช่องทางออนไลน์ไงทั้งเฟซทั้งไลน์ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีแถมอร่อยด้วยนะ
โห ขายของปะเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
โอเคเลย
บรรจุภัณฑ์ที่คิดไว้พอได้ไหม
อ๋อบรรจุภัณฑ์เหรอ
อือหือขอดูด้วย
ก็ ก็ได้แหละ
อืมเฮ้ย อ่าฮะ
อือหือ นี่ เราว่า เรามาขนาดนี้แล้วอะออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วด้วย เราขายกันไหม
หมายถึงขายบรรจุภัณฑ์น่ะเหรอ
ใช่
เราต้องทำยังไงอ่ะ
เราก็โพสต์ขายในช่องทางออนไลน์ของเราไง
เจ๋งอ่ะ บรรจุภัณฑ์พร้อมคนพร้อม เอาเลยไหม
รออะไรอ่ะ
ไป
ไป